กราบสวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ว่าเราจะนำคลิปที่เป็นกระแสในประเทศลาวเนาะที่ถือว่าโด่งดังมากๆนะตอนนี้ก็คือการมายึดที่ดินของประชาชนของบริษัท เนาะรายหนึ่งที่เจ้าของที่ดินได้อัดคลิปลงโลกโซเชียลเนี่ยว่าบริษัทนี่นะมายึดที่ดินของเขาเจ้าโดยที่บ่ได้รับค่าชดเชยหรือว่าเจ้าของบ่ได้ยินยอมเนาะแต่ว่าเรื่องการยึดที่ดินนี่ในประเทศลาวเนี่ยก็คือถือว่าเกิดบ่อยมากๆเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุเป็นแนวใดเนาะมีความเข้าใจผิดอิหยังกันหรือบ่เราก็บ่ฮู้เนาะแต่คิดว่าคงจะมีการออกมาให้ข่าวอิหยังเนาะแต่บ่าวลาวจะให้ไปเบิ่งคลิป เนาะว่าที่เจ้าของที่ดินเนี่ยนะอัดคลิปลงว่าเขาเจ้า ไหลเว้าอิหยังไปเนี่ยแหละเนาะว่ากับบริษัทนี้เองเนาะแล้วไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง
อืม มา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 พี่มาพี่พวกเจ้ามาพี่มาพี่เอาพี่มามึง นะ ออกมาแม่ออกมาแม่พวกเจ้าออกมาพี่มา อืมอ่านี่แหละ ผลของการที่ว่าบ่ได้บ่ได้เอาเงินชดเชยให้เขาแล้วอยากมาอ้อมเอาดินเขานี่นะเบิ่งนำกันเด้อประชาชนลาวทุกคนเบิ่งนำกันในประเทศลาวของเฮานี่นะ บริษัทหลวงน้ำทานี่นะ เออนี่บริษัทหลวงน้ำทานี่กำลังอ้อมเอาดินประชาชนนี่ เออ เอาโลดเนาะให้มันดังๆไปโลดดังทั่วประเทศชาติโลดทั่วโลกไปเลยโลดเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้บริษัทเพิ่นบอกว่าประกาศเป็นทั่วโลกโลดว่าการจะตั้งใดก็ก็บ่สามารถสิมาเฮ็ดอย่างเพิ่นได้นี่นะเพิ่นก็เลยว่าใช้คำสั่งแบบนี้มาเฮ็ดนำประชาชนนี่นะให้เบิ่งนำกันนี่เด้อ เพิ่นว่าเจ้าเมืองเป็นคนบอกมานี่นะทางบริษัทเพิ่นเว้านี่นะ เออ ให้เบิ่งซอยกัน ให้อันให้ขั้นเทิงที่ว่ามีความ เป็นธรรมให้ประชาชนนี่นะ มา เว้าได้ อันนี้นะมันเป็นดินของประชาชนทุกคนลาวนะ เขามีสิทธิ์นะ อ่า เอาเป็นหยังพวกข่อยนะเดี๋ยวนี้เราก็ดินเรา พวกข่อยอยู่น้ำกันนี่ประชาชนทุกคนอยู่น้ำกันนี่นะพวกข่อยอยู่ในนี่นะสิบกว่าปีแล้ว พวกข่อยอยู่น้ำกัน เออ จักไผ่ละบ่มีกฎหมายเจ้าอ่อนบ่มีกฎหมายอยากไปเอาดินประชาชนบ่อนใดบริษัทน้ำทาอยากไปเอาอยู่บ่อนใดไปเอาได้มีกฎหมายบ่อนใด เออกฎหมายบ่อนใด
บ่แม่นบ่แม่น
อืม
ว่าจังซี่
อืมเอา
บ่เฝ้าบ่เฝ้าเฮ็ด เพราะว่าเจ้าเมืองเขาลงมาประชุมจังซั่น
อืม อืม
เอกสารเจ้า
เด้
อ้าวหมดทุกคน ใช้เอกสารเจ้า เมืองลงมาประชุม ใช้เอกสารเจ้า เฮ้ยบ่ได้จับเอกสาร
นั่นเห็นบ่ ดินเขาแท้ๆว่าถามเอาเอกสารน้ำเขาไผสิได้เกี่ยมโตมาแบบนี้น่ะ ไผสิเกี่ยมโตมาทันอยากมาอ้อมมาของไผแล้วมาเอกสารเขามันมีอยู่แล้วเป็นอย่างเขาสิบ่มีเขาเสียภาษีมาทุกปี
ทีนี้ว่าบ่เป็น
เออ เอกสารเป็นอย่างสิบ่มี
กูมี
เออ
แล้ว ย่างไปเอิ้นในบ้านมา ไปเชิญในบ้านลงมาไปเชิญกลุ่มมา เขาเฮ็ดอยู่แล้ว
สิเฮ็ดจังได๋เฮ็ดเด้อโหดดินคนละห้ามเฮ็ด
เขาเฮ็ด
เขาบ่เฮ็ดจับ
เขาเฮ็ดแล้ว
อืม
เจ้าไปเอิ้นในบ้านเอิ้นหยังมา
ว่าจังซี่โลด
เขาเฮ็ดแล้วแล้วว่าน่ะ
ฮะ ก็ยังว่า ออกมาฟ้าวๆฟังนี่นี่นะ
อ่า
เขาเฮ็ดไปเบิดนี่ละ
เออเขาสิเฮ็ดไปหมดเขาว่าน่ะ
เจ้าเฮ็ดข้อยก็ถอนเฮ็ดข้อยก็เอาเฮ็ดโลด
เขาสิเฮ็ดไปเฮ็ด เออ
ทุกข์ก็ทุกข์เรื่องของเจ้าเจ้าทุกข์ก่อนก็
เออ
เออ
บอกว่าเจ้าทุกข์
เออ
ข้อยทุบแต่ว่าดินของข้อยเจ้ามีสิทธิ์อีหยังมาเฮ็ด
เออ เอาก็เอาไปเฮ็ดอ้อมกันบริษัทน้ำทาหันซะตัว ก็ไปอ้อมพากันไปอ้อมประชาชนนี่ไปอ้อมรถบริษัทน้ำทาน่ะ บริษัทน้ำทานี่คือยิ่งใหญ่กว่ารัฐบาลใช่ป่ะ ยิ่งใหญ่กว่าประชาชนใช่ป่ะบริษัทน้ำทานี่นะ คือว่าอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลแท้บริษัทน้ำทานี่นะ คือว่ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์กว่ารัฐบาลกว่า ประเทศชาติกว่าประชาชนลาวแท้ว่าบริษัทน้ำทานี่นะสุดยอดแท้ว่า สุดยอดของคนอย่างของคนที่ว่าสิมาเอาดินประชาชนบ่นี่หรือว่าสุดยอดแล้วใด อยากให้ภาครัฐที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะลงมาเบิ่งตัวกิ่งน้ำแหน่ทางประชาชนนี่นะเดี๋ยวนี้นี่มีความเดือดร้อนแฮงอีนะ เพราะว่าบริษัทน้ำทานี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้านบ่ย้านอย่างทั้งนั้น คู่มือนี่เพิ่นบ่ได้ย้านอย่างแล้วคู่มือนี่นะรัฐบาลก็บ่สามารถสิซอยประชาชนได้บ่นี่นะ ขอความช่วยเหลือนำภาคส่วนรัฐบาลแน่นี่นะ เออคันว่าขั้นอันนครหลวงเพิ่นก็ช่วยบ่ได้ขั้นเมืองเพิ่นก็ช่วยบ่ได้แล้วแล้วขั้นใดสิช่วยประชาชนได้นี่ ประชาชนอยู่บ้าน อันอยู่บ้านอยู่เมืองนี่ก็มีนับถือเรื่องการจัดตั้งนี่นะ เรื่องอันภาครัฐนี่แม่นเป็นที่หนึ่งของประชาชนลาวอยู่แล้ว ให้ทางภาครัฐนะลงมาช่วยประชาชนเนี่ยเด้อเป็นจังซี่นะเหตุการณ์เป็นจังซี่นี่มัน มันสิเป็นประเทศชาติที่ ที่พัฒนาแล้วบ่นี่หรือว่าหรือว่าบ่พัฒนาพัฒนาแต่ให้แต่บริษัทบ่นี่นะหรือว่าจังใดบ่ ประชาชนเป็นร้อยสองร้อยหลังคาเฮือนนี่บ่มีบ่มีห่างเสียงหยังเลยบ่นี่ประชาชนเป็นสี่ห้าพันคนที่ว่าอยู่ในขงเขตนี่นี่บ่มีห่างเสียงหยังบ่
เอาเลย บ่เว้าเว้าแบบบ่ฮู้จักความนะเฮาบ่เว้า บ่มีเอกสารหยังบ่แป๊บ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  ดินก็บ่แม่นดินเจ้าของ
คนเฮาอ่ะนะคันบ่มีนะบ่ได้อยู่ดอกดินตอนนี้นะแถวนี้นี่นะมันบ่ได้อยู่ดอกมันได้หนีแต่โดนแล้ว อืม เบิ่งแม่นี่มีแต่คนบริษัทเลยนี่นะเต็มที่มีแต่คนบริษัท
ตัวเองเอาไปขายเขาสามที่ตอนฮับขอบท้องให้เขาแล้ว
อืม เฮ้ เว้าใหม่ดู เว้าใหม่ดูนี่นะ
ขายดินรัฐกินบ่แม่นดินเจ้าของบ่ว่า
วะแม่นบ่ดินกูก็ซื้อน้ำบ่ตู้มึงยังมีหลักฐานอยู่บัก โอ้ย
สงวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวปลาสงอนอยู่ใส่ปลาสงอนอยู่พูน
เออ แล้วมึงเป็นหยังคือขายกันแต่พอตู้มึงขายเฮ็ดหยัง พอตู้มึงขายกูเฮ็ดหยังกันตันน่ะ นั่น อ่าแสดงว่าพอตู้มึงอะโกงประชาชนซะตัว โอ้ยอย่าโกงประชาชนซะตัวนี่ คนบริษัทเด้อนี่เด้อที่มาเถียงกันประชาชนอยู่กูมือนี่น่ะ
ปลาสงอนอยู่ไส
ป่าสงวนบ่อนใด มาอยู่บ่มีต้นไม้พอต้นน่ะ มีแต่เครื่องหัวของสวนน่ะ ต้นไม้ก็ปลูกเอาเองเด้อ ปลูกเอาเองเด้อ ปลูกเอาเองเด้อไปเบิ่งรถปลูกเอาเองเด้อ บ่แม่น มันเกิดจากธรรมชาติได้คนปลูกได้ต้นไม้อะน่ะ จ้างคนปลูกอะนะเป็นเท่าใดแล้ว ให้เบิ่งน้ำกันเด้อนี่เด้อเบิ่งซอยแน่ซอยเหลือประชาชนแน่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนี่ซอยแน่นี่เบิ่งนี่ เออมาซอยแน่นี่นะ อืม นี่เด้เขามาเฮ็ดกับประชาชนลาวเขานี่แบบนี้แหละเขามาเฮ็ดกับประชาชนลาวน่ะคนลาวนะเฮ็ดน้ำประชาชนลาวแบบนี้นะ มันเป็นบ้านเป็นเมืองได้อยู่บ่นี่แบบนี้นะ
เอาดินเป็นนี่ไปเห็นหยัง
เออเจ้าดินไปขายเอาเงิน
เอาไปให้ขายให้ต่างประเทศวะขายให้จีนวะ
ขายเอาเงินเข้าทงตัวเอง
เออ
เออส่วนบุคคล ขั้นส่งเสริมรัฐบาลแท้จริงนะโอ้ย เบิ่งซอยกันเด้อนี่เด้อ เบิ่งซอยกันนี่
นั่นแหละอย่างที่เราเห็นนั่นเองเนาะว่า มันเป็นแนวใดเนาะแต่ก็ยังประชาชนที่ได้เบิ่งคลิปนี้หรือว่าประชาชนคนลาวที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ยังรอคำตอบ ให้ความกระจ่างแจ้งเองว่าเหตุการณ์มันเป็นแนวใด เนาะมันเกิดขึ้นแนวใดหรือว่ามีอิหยังเกิดขึ้นนั่นแหละเนาะว่ามันจะ เข้าใจผิดกันอิหยังหรือบ่อิหยังต่างๆนั่นแหละเนาะ อาจจะมีการออกมาแถลงข่าวหรือว่าออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับรู้เนาะก็ถ้าติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี